ทักทายค่ะพี่น้อง กินข้าว ป่นปลาทู ป่นปลาทู แบบบ่ต้องก้อย อันนี้ลูกเฮ็ด อิหยังบุเนี่ย อันนี้ก็แกงเขียวหวาน แต่แซ่บ แต่ว่าข้อยอยากกินป่นปลาทู มะเขือปลูกเอง กินข้าวผู้เดียวมื้อนี้ ให้กินเด้อพี่น้องเด้อ อย่าออกมาแสนดี เทิงกินเทิงคุยกับพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปหยังจั่งสิปังพี่น้อง บอกเขานะ คลิปตลกข้อยเฮ็ดบ่เป็นนะ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น ได้แต่หัวขวัญเพิ่น นี่เพิ่นก็เฮ็ดเก่ง ผักสลัด แก้ว กรอบ ไร้สารพี่น้อง ปลูกกิน บ่ต้องซื้อ หน้านี้กินผัก มะเขือกับมะเขือปลูกเอง อยู่หลังบ้าน เห็นข้อยก็ผ่านไปก็เอิ้นข้อยกินข้าวนำเด้อพี่น้อง ข้อยกินง่ายง่ายดอก ป่นปลาทู ทักทายเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ มาแวะกินข้าว กินแบบลูกทุ่ง กินแบบบ้านๆ พี่น้อง แซ่บค่ะ ครับ